สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ ที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละสองคู่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะ อิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ค่ะนี่เลยนะคะ เข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใด ที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้ว อิงดาวก็ต้องขอกราบขอบคุณไปอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกของเราก็ถือว่าเจ้ากันไปเพราะว่าเข้าไปคู่เสียไปคู่แต่ไม่เป็นไรวันนี้วันเสาร์บอลค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ จัดเน้นๆมาให้สมาชิก เอฟ ซี ทั้งหมดสองคู่ เดี๋ยวเรานะไปดูกันเลยดีกว่าว่าสองคู่นะคะ ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ เป็นบอลอะไรกันบ้างค่ะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ คู่แรกนะคะก็เป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นคู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับทางด้านลูตันทาวน์คู่นี้เตะกันในเวลา สามทุ่มตรงของบ้านเรา คู่ที่สองก็เป็นบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีเป็นคู่ระหว่างนาโปลีค่ะพบกับทางด้านโบโลญญาคู่นี้เตะกันในเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้า หรือว่า ห้าทุ่มตรงของบ้านเรานั่นเองค่ะเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านนะคะ เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะอยู่ในอันดับที่เก้าของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์ที่อยู่ในอันดับที่สิบแปดของตารางค่ะ เกมนี้เตะกันที่สนามลอนดอนสเตเดียมนะคะต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมาแค่สองนัดเท่านั้นเองก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมนะคะที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งแล้วก็ยังไม่แพ้ทางด้านทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์เลยนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่สองเดือนที่เก้าปีสองพันยี่สิบสามก็เป็นทางด้านเวสต์แฮมค่ะที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปที่สองประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวแล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้าน ที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดของเขานั้นก็ถือว่ายังทำผลงานไม่ได้โดดเด่นอะไรสักเท่าไหร่นักเพราะว่าเกมในบ้านยังไม่ชนะใครเลยเสมอไปสี่และก็แพ้ไปหนึ่งส่วนใหญ่แล้วจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอซะเป็นส่วนใหญ่ของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมนะส่วนค่ะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างลูตันทาวน์ค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังฟอร์มก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแย่อยู่พอสมควรกันเลยทีเดียวเพราะว่าห้านัดหลังสุดกับเกมนอกบ้านแพ้รวดทั้งห้านัดติดต่อกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างลูตันทาวน์พวกเขามาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมนะคะก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้เขาก็เปิดมาให้นะคะทางด้านเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะเปิดเรทราคานะคะมาต่อที่เรทราคาหนึ่งลูกลบห้าน้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาครึ่งควบลูกลบห้าค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา หนึ่งจุดแปดหนึ่ง กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา หนึ่งจุดห้าเจ็ด แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะคะค่อนข้างที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา หนึ่งจุดแปดหนึ่ง แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้ยากอยู่เหมือนกันส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์ค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เปิดมาเขาก็เปิดมาที่เรทราคา สามจุดห้าสอง เลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง ของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สี่จุดสี่ห้า แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะคะค่อนข้างจะไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดห้าสอง แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์จะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่ามีความเป็นไปได้นะถ้าดูจากเรทราคาน้ำณตอนนี้นะคะส่วนทางด้านเรทราคาเสมอค่ะเอ่อเขาก็เปิดมาให้ที่เรทราคา สามจุดเจ็ดแปด กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สี่จุดหนึ่งสี่ แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดเจ็ดแปด แบบนี้โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันเนอะว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะในคู่แรกนะคะที่วันนี้คัดมาฝากให้อิงดาวมองว่าถ้าจะต้องเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ยังไงอิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์เป็นด้านทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์แล้วกันค่ะเพราะว่าสถิติในการเจอกันที่ทางด้านเจ้าบ้านนะคะสามารถเก็บชัยชนะได้ เก่งเก่งนอกบ้านต้องบอกได้เลยเกมในบ้านทำผลงานได้ไม่ดี บอลคู่นี้อาจจะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลกันก็ได้เพราะว่ามีโอกาสที่จะชนะเสมอแล้วก็แพ้ยังไงถ้าสมมติมันจะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลกันแบบนี้ยังไงอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปทางด้านทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์ดีกว่าเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะได้กำไรเยอะกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยแล้วกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะไปวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่านะคะ คู่ที่สองค่ะก็เป็นคู่ระหว่างนะคะนาโปลีค่ะพบกับทางด้านโบโลญญานะคะเอ่อเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างนาโปลีค่ะอยู่ในอันดับที่แปดของตารางจะเปิดสนามรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างโบโลญญานะที่อยู่ในอันดับที่สี่ของตารางค่ะเกมนี้เตะกันที่สนามดิเอโกอามาโดมาราโดน่านั่นเองนะคะก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะ ที่ทำผลงานค่อนข้างจะดูดีเป็นการชนะไปสามเสมอสองแล้วก็ยังไม่เคยแพ้ทางด้านทีมเยือนอย่างโบโลญญาเลยนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนที่เก้า ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะก็เป็นการจบลงนะคะที่ผลสกอร์เสมอกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ฟอร์มนะคะของทางด้านเจ้าบ้าน ต้องบอกว่าเกมในบ้านยังทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นักนะเพราะว่าชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเอง เสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่ง สองนัดล่าสุดจบลงที่ผลสกอร์เสมอทั้งสองนัดกันเลยของทางด้านเจ้าบ้านอย่างนาโปลีส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างโบโลญญาผลงานโดยภาพรวมนะคะ กับเกมนอกบ้านของเขานั้นถือว่าค่อนข้างที่จะทำผลงานได้นะคะเอ่อดูดีมีทรงแหละต้องบอกได้เลยเพราะว่าเกมนอกบ้านนะคะห้านัดหลังสุด ฟอร์มช่วงหลังยังไม่แพ้ใครเลยเป็นการชนะไปสามแล้วก็เสมอไปสองนัดล่าสุดจบลงที่ผลสกอร์เสมอกับทางด้านโตริโนมานะคะที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์กันด้วยแล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างโบโลญญาพวกเขามาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างนาโปลีมาในระบบ สี่สามสาม เดี๋ยวเรานับไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้าค่ะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้เขาก็เปิดมาให้นะคะทางด้านเจ้าบ้านค่ะอย่างนาโปลีนะคะเปิดเรทราคามาต่อนะคะทั้งเรทราคาเอ่อ ที่เรทราคาล่วงหน้านะคะที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งขาวน้ำได้ไหลมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งนะคะลบสิบค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางนะคะของทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างนาโปลีที่ณตอนนี้เขาเปิดมาต่อที่เรทราคา สองจุดหนึ่งเก้า กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดศูนย์สี่ แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะคะค่อนข้างที่จะไหลนะคะเอ่อขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดหนึ่งเก้า แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างนาโปลีจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าค่อนข้างที่จะมีความยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะถ้าดูจากเรทราคาน้ำณตอนนี้นะคะส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างโบโลญญาค่ะเรทราคาน้ำนะคะที่เขาเปิดให้เขาเปิดมาที่เรทราคา สามจุดศูนย์แปด กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่ราคา สามจุดสองหก แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะคะค่อนข้างที่จะไหลนะคะบอกได้เลยว่าค่อนข้างจะไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดศูนย์แปด แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างโบโลญญาจะสามารถทำกำไรในเกมนี้นะคะมองว่า ต้องบอกได้เลยนะคะว่ามีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านนะคะเรทราคาเสมอนะตอนนี้ที่เปิดมาก็เปิดมาที่เรทราคา สามจุดหนึ่งสอง กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางเออหรือว่าเรทราคาเสมอนะเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดสองแปด แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดหนึ่งสอง แบบนี้โอกาสนะคะที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับคู่ที่สองนะคะที่วันนี้อิงดาวนะคะหยิบยกมาฝากให้อิงดาวมองว่าถ้าจะต้องเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ขอเลือกเชียร์ไปทางด้านทีมเยือนอย่างโบโลญญาค่ะสถิติในการเจอกันอาจจะ ทำผลงานได้ไม่ดีแต่ต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังของโบโลญญานั้นทำผลงานค่อนข้างจะดูดีมีทรงยิ่งเป็นเกมนอกบ้านของเขาเราด้วยนะคะถือว่าค่อนข้างที่จะ พอไปวัดไปวาได้มากกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างนาโปลีเพราะว่าฟอร์มในช่วงหลังมีสะดุดสะดุดนะคะค่อนข้างที่จะเยอะกันเลยทีเดียวยังไงนะคะเกมนี้ถ้า จะให้เลือกเชียร์ยังไงอิงดาวมองว่าต้องเลือกเชียร์ไปทางด้านทีมเยือนอย่างโบโลญญาแล้วกันค่ะแล้วก็อย่าลืมนะก่อนมันเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันด้วยว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาสรุปกันเลยดีกว่านะว่าสองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องนะคะที่เด็ดสวนบอลนอกอิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านคู่ไหนกันบ้างนะคะ สองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องที่เด็ดสวนบอลนอกประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคู่แรกอิงดาวขอเลือกเชียร์นะคะไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างลูตันทาวค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาหนึ่งลูกกันเลยทีเดียวคู่ที่สองอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างโบโลญญาเลือกจิ้มไปที่เรทราคาครึ่งลูกแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ไว้อีกนิดหนึ่งแล้วกันค่ะนี่เลย ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยเพื่อที่อิงดาวนะคะจะได้มาให้ทีเด็ดในคลิปครั้งต่อไปผิดพลาดประการใดอิงดาวก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้เป็นเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นอิงดาวอ้างอิงจากเรทราคาน้ำซะเป็นส่วนใหญ่ถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดมีความเห็นต่างก็สามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงเนาะก่อนมาเตะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีแล้วกันค่ะว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยนะจ๊ะก็อย่างที่บอกไว้ค่ะว่าถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะคะอยากจะเข้ามาพูดคุยสอบถามกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวก็สามารถทักไลน์ส่วนตัวกันได้เพราะว่าอิงดาวนะคะมีกลุ่ม วี ไอ พี ด้วยถ้าสนใจยังไงก็ทักมาที่ ไลน์นะคะ แอท ไอ เอ็น จี หกแปดแปด หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้เลยค่ะวันนี้อิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะก็ขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันทุกๆคลิปนะคะทุกๆ อี พี กันเลยทีเดียวขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้นะคะกันทุกๆท่านค่ะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ